สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถเก๋งขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ว่าสมรรถนะดีแล้วก็ขับสนุกกันบ้างดีกว่านะวันนี้เป็นรองท็อปเลยนะกับตัวนี้เลยปี 2019 MG3 รองท็อป 1.5 X SUNROOF ไมล์ 60,000 MG3 ครับวันนี้เป็นรองท็อปเลยแล้วก็เป็นโฉม2 Gen 2 แล้วนะฮะปีผลิตนี่ 2019 แท้เลยนะเป็นรุ่น 1.5 X SUNROOF นี่เท่มากเลยเป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะดูแลรถดีทั้ง 2 ท่านแน่นอนรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะวันนี้มันมีดียังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้านี่เท่มากครับมาใหญ่กว่าเดิมเป็นลายกริดด้านในเป็นสีเทาสวยมากโลโก้สวยเด่นเช่นเดิมนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะโคมไฟนี่ใสปิ๊งเลยนะฮะส่วนด้านล่างรุ่นนี้มันจะไม่มีไฟตัดหมอกอะไรให้นะมันจะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆแบบนี้ไป นะครับไฟหน้าสองฝั่งยังสวยใสดูดีมากด้านล่างพลาสติกโครเมียมอะไรสวยเลยนะครับ สีสันมาด้วยสีขาวนะครับสวยมากออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย แต่ไม่ใช่ขาวมุกนะฮะ MG รุ่นนี้ไม่มีขาวมุกมันจะเป็นขาวพื้นๆแบบนี้นะซึ่งก็สวยดูดีฝาโปร่งสีสันเรียบร้อยนะฮะ ขอไปยังบางไม่ต้องทำอะไร นะกันชนสีสันก็เรียบร้อยนะครับเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย นะฮะ เรื่องสีสันเคยเก็บกันมาบ้างนะจากเจ้าของเดิมนะฮะอันนี้คือผมมาล้างก็ได้แบบนี้เลยนะฮะขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะที่เก็บงานสีมาเราแล้วเรียบร้อยสวยมาก ดูแล้วแถบนี้ก็สวยนะไม่ต้องทำอะไรเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะครับมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเจ้าของเดิมก็ให้ฟิล์มให้กันสาดมาด้วยเรียบร้อยเลยแล้วก็ด้านบนนี่หลังคามีซันรูฟเท่มากสีสันเรียบร้อยสวยมากนะครับกระจกข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะฮะสีขาวเนียนๆนะมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆล้อจะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับ แม็กเนื้อเดิมลายเดิมตามสเปคเลยหน้าเงาร่องดำสวยมากนะครับไม่มีถลอกอะไรส่วนยางได้ดีสโตนนะครับ ดีสโตนเบอร์ 18555 R16 ปียางก็ 23 ก็ถือว่ายังใหม่นะฮะไม่เก่าแล้วก็วิ่งน้อยด้วยเพราะฉะนั้นดอกที่ยังสวยมาก นะครับดอกยังลึกยังเต็มยังคมยังนิ่มนะฮะ ได้2 ปีสบายๆส่วนล้อหลังดัมเบรกนะฮะแม็กหลังก็ใช้ได้เรียบร้อยดีไม่มีถลอกอะไรถือว่าขับฝีมือนะฮะยางดีสโตนปี 23 นี่ดอกสวยนะครับดอกลึกดอกเต็ม อีก2 ปี 3 ปีก็ยังได้นะครับสบายๆประตูหลังเปิดมานะฮะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยนะครับ ขอบยางฮะดึงออกมายังเหนียวมากนะฮะเม็ดอาร์คสวยงา มอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยมากหัวน็อตแต้มสียังอยู่ครบเลยนะไม่มีชนหนักแน่นอนเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาอึ๊บเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะหัวน็อตเดิมหมดนะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบเลยนะนี่น็อตเดิมไม่สะเทือนสติ๊กเกอร์ไม่มีงัดแงะแกะเก่า Made in Thailand ครับนี่รหัสเครื่องนะฮะนี่ปีผลิตมีนาคม 2019 นะฮะของบริษัทเซี่ยงไฮ้ออโตโมบิลร่วมทุนกับเครือ CP เลขตัวถัง MMLZ1 นะลงท้ายด้วย G014496 นะฮะเสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะนี่อยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกในเดิมหมดนะฮะสวยแห้งเดิมๆเลยนะครับด้านหลังมาแบบโล่งๆล้นๆ5ประตูน่ารักน่ารักดูแล้วเหม่งๆกลมๆน่ารักดีเหมือนโดเรมอนนะไฟท้ายขวาเอ้ยสวยไฟท้ายขวาสวยใสไร้ริ้วรอยนะฝาท้ายสีสันเรียบร้อย มีไล่ฝ้าให้ด้วยนี่กระจกเดิมของโรงงานไฟท้ายซ้ายสวยกันชนสีสันเรียบร้อยมีขนแมวหน่อย นิดเดียว ขัดเอาแล้วกันนะฮะนิดเดียวดูแล้วบางๆไม่เด่นไม่ชัด นะฮะเซ็นเซอร์หลัง เรียบร้อยกันชนหลังเรียบร้อยฝั่งขวาเรียบร้อยนะฮะแถบนู้นขัดเอาแล้วกันฝาท้ายเดิมๆเลยนี่น็อตเดิมๆไม่ขยับ น็อตเดิมไม่ถอดไม่กระเทือนนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะฝาท้ายเดิมหมดครับแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเลยนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าประมาณหนึ่งไม่กว้างมากก็ตามไซส์รถนะไซส์รถเล็กเก็บของได้ประมาณนี้นะมีถาดรองกันกระแทกแถมมาให้ด้วย นะครับ พรมสวยดูดีเปิดมาแล้วรุ่นนี้ ไม่มีล้ออะไหล่ให้นะครับโรงงานเขาจะให้มาเป็นชุดซ่อมยางแบบนี้ นะฮะ ด้านหลังเดิมหมดนะไม่มีติดแก๊สนะไม่มีสนิม ไม่มีชนไม่มีอะไรทุกอย่างเดิมโรงงานเอายกให้ดูก็ได้ ว่าเดิมหมดนะฮะเนี่ยไม่มีน้ำท่วมไม่มีเคาะไม่มีพ่นเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลย นะครับแถบซ้ายสีสันก็เรียบร้อยใช้ได้นะดูแล้วคันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วล้างขึ้นมาตั้งขายได้เลย นะสีสันเรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้นะครับมือจับ มีไม่มี Smart Entry อะไรให้นะครับฟิล์มกันสาดเรียบร้อยดี ล้อหลังสวยมีถลอกนิดหน่อยตามขอบไม่ต้องยุ่งอะไรปล่อยเลยนะนิดเดียวปล่อยดีไหมอ่ะเอาไม่ตามไม้ก็ได้เอาถลอกมาดูข้างล่างถลอกเอาวงนี้เดี๋ยวเก็บสีให้นะฮะได้ยางดีสโตนปี23โอเคดอกสวยใช้ได้ดอกยังลึกยังเต็มนะฮะล้อสุดท้ายครับแม็กหน้าซ้ายโอเคสรุปเก็บวงเดียวพออันนี้สวยมากนะหน้าซ้ายไปตามนี้เลยยางปี23ดอกสวยๆดอกลึกเลยนะฮะนี่ดอกคมๆดอกเต็มๆนะฮะประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้ว แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์ค อึ๊บโอ้โหเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบหัดเสากลางซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอึ๊บ เหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในนะน็อตเดิมนะไม่ขยับนะน็อตเดิมไม่ถอดนะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยโอ้โหแห้งๆเดิมๆเลยนะเสาหน้าซ้ายนะดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยฮะซอกในสวยแห้งเดิมหมดนะทาสีต่อแล้วจ้าขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดกรกฎาปีหน้าโน่นเลย กระจกรุ่นนี้เดี๋ยวดูเลขตัวถังก่อนเขาจะมีเลขตัวถังมาให้ดูด้วยนะฮะสำหรับตระกูล MG นะฮะ MMLZ ลงท้ายด้วย KG014496 นะฮะฝั่งนู้นโลโก้แซกมอเตอร์เดิมๆโรงงานฮะดูห้องเครื่องกันไป gen นี้ก็ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าตัวเกียร์นี่จะเปลี่ยนมาใช้ออโต้4 speed แล้วเพราะฉะนั้นก็จะใช้ง่ายขึ้นนะฮะจาก gen ที่แล้วที่เป็น semi auto ก็จะไม่ค่อยคุ้นกับคนไทยตอนนี้ใช้เกียร์แบบดั้งเดิมเลยออโต้4 speed พละกำลัง 112 แรงม้าเติม E85 ได้ด้วยโอ้โหประหยัดถึง 13.5 โลลิตรเลยได้ไมล์แท้ 60,000 โลไม่เคยติดแก๊สครับ อ่ะ ซอกใน น็อตเดิมหมดนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมตัวอักษรตัวเลขตัว R นี่คมกริบเลยน็อตไม่ขยับซับในสวยนี่ น็อตเดิมไม่กระชอกไม่ถอดเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบเลขตัวถังมาซ่อนอยู่ตรงนี้ MMLZ1 ลงท้ายด้วย G014496 สวยงามซุ้มล้อสวยแห้งเดิมแชสซีสวยคานเหล็กสีดำเดิมสวยอักษรคมคมนะคานซ้ายคานขวาสวยเดิมนะนี่แซกมอเตอร์คมๆเลยแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะฮะ ซุ้มล้อซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ซอกในรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่ขยับแก้มซ้ายก็น็อตเดิมนะฮะ ฝากระโปรงก็เดิมน็อตเดิมๆไม่ขยับเลยด้านใต้แห้งสนิทนะฮะรูกลมรูคมแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะฝากระโปรงน็อตเดิมนะฮะไม่ขยับเลยถือว่าก็ยังเดิมมากนะค่อนข้างสวยใสนะใหม่ 60,000 ไปดูข้างในกันต่อตัวนี้ตัวรุ่น X นะฮะรองท็อปสเปคเดิมจริงๆนั้นเป็นเบาะผ้านะฮะแต่เรามาดูแล้วมันก็ค่อนข้างเลอะๆนะก็เลยไม่อยากซักเสียเวลาผมเลยจับหุ้มเลยแล้วกันนะฮะผมเปลี่ยนจากเบาะผ้ามาเป็นเบาะหนังเทียมสีดำด้ายเทาให้นะทำออกมาแล้วสวยใสสะอาดใหม่กริบครับ แผงประตูไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะว่ามันเป็นพลาสติกล้วนนะฮะสีดำล้วนๆเนียนๆแบบนี้เลยส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นไฮคูลก็ยังโอเคนะยังดูดีขอบคุณมากนะครับประตูด้านหลังฟิล์มสวยแผงใส นะเจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาให้ด้วย ตัวเบาะผมจับหุ้มให้ใหม่เลยจากผ้าเปลี่ยนเป็นหนังเทียมสีดำด้ายเทานี่สวยใหม่สดสะอาด นี่เนียนกริบนะฮะพลาสติกด้านหลังสวยมากนะครับดูแล้วเรียบร้อยดีไม่มีริ้วรอยอะไรนะฮะ แผ่นบังสายตาหายนะฮะเจ้าของเดิมไม่ได้ให้มาเพราะว่ารถ2มือแล้ว นะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะพยายามหาให้ละกันนะผมจะพยายามหาของมือสองให้ นะไม่รับปากนะถ้าหาให้จะแถมให้หาไม่ได้ก็ไปตามนี้นะครับอ่ะสักหลาดสวยนะฮะพลาสติกสวย ด้านหลังมีรอยนิดหน่อยซ้ายขวาโอเคสวยหมดลองนั่งกันนะไปตอนนี้ถอยเบาะคนขับมาสุดแล้วก็จะฟิตหน่อยนะแต่เข่าก็ยังไม่ถึงกระติดยังพอขยับได้นะแต่ว่าแคบนะฮะเพราะว่าเป็นรถไซส์เล็กอันนี้ท่านต้องเข้าใจนะฮะ รถไซส์เล็กก็คืออาจจะนั่ง อึดอัดนิดนึงนะครับสำหรับใครตัวใหญ่ตัวยาวนี่ก็อาจจะแบบนั่งข้างหน้าดีกว่า <laughs> ข้างหลังหรือว่าให้คนขับขึ้นไปหน่อยนะติดเลยเข่านะแผงประตูโอเคเพดานจะอาจจะเตี้ยหน่อยนะตามสไตล์รถเล็กนะเน้นขับคู่หน้าเน้นขับในเมืองนั่งประเดี๋ยวประดาวทางไกลอาจจะแน่นๆฟิตๆอึดอัดหน่อย เบาะหุ้มใหม่นะฮะก็สภาพถือว่าโอเคสวยเลยแผงยังสวยดูดีฟิล์มก็ยังสวยนะฮะประตูหน้าซ้ายนี่แผงสวยเนียนใสฟิล์มไฮคูก็ยังสวยเบาะสวยแน่นอนเพราะว่าจับหุ้มให้ใหม่เลยทั้งคันนะฮะ ไปลองขับกันกุญแจหน้าตาแบบนี้เป็นแบบเสียบกุญแจสำรองมีให้อีกดอกหนึ่งนะสตาร์ทไมล์ 60,000 นะฮะถือว่าไมล์น้อยนะครับรถ6ปีไมล์ 60,000 ตกปีละหมื่นเท่านั้นเอง เปิดแอร์กันก่อนนะฮะ ก็เป็นลูกบิดแบบนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นอุณหภูมินะฮะปรับได้3ทิศทางแอร์ Auto ไม่มีนะแต่ก็เย็นเหมือนกันนะฮะ เรื่องอุณหภูมิเดี๋ยวมาตรวัดนี่อยู่บนนี้ นี่นะฮะมาตรวัดจะอยู่บนนี้อุณหภูมิอยู่ฝั่งซ้ายนี่นะฮะทิศทางอะไรก็เป็นดิจิตอลหมดนะฮะนี่ดูดิทิศทางนี่นะโอเค แอร์เย็นดีคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำนะฮะสวยมากเนียนกริบเลยถุงลมนิรภัย2ลูกพร้อมเบรก ABS นะครับ ชอบลายเขามากเลยฮะลาย texture ที่เขามาตัดกับตัวพลาสติกทั้งลายคาร์บอนเคฟลาร์นะฮะลายเส้นสีเทาสวยมาก หน้าจอนะฮะรุ่นนี้จะเป็นจอ สัมผัสหรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหล ใช้ยังไงเดี๋ยวก่อนกดตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรออ้าว
480,000
อ๋อโอเคเป็นลูกบิดอย่างนี้นะฮะเป็นระบบสัมผัส
เมื่อปี 2024
Apple CarPlay มีด้วยเหรอ App Link นู่นนี่นั่นต่อบลูทูธได้นะฮะ เล่นอะไรได้มั่งอ่ะโทรศัพท์บลูทูธรูปภาพวิดีโอนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอ๋อนี่ดีกว่าสว่างกว่าวิดีโอโทรศัพท์นู่นอ๋อต่อบลูทูธได้นะฮะ Apple CarPlay App Link กล้องหลังมีไหมเดี๋ยวดูก่อน กล้องหลังมีด้วยนะนี่เยี่ยมเลยนะฮะแล้วมีเส้นนำสายตาให้ด้วยสะดวกมากนะครับ ด้านล่างกันบ้างนะฮะก็จะเป็นที่จุดบุหรี่เนาะอึ๊บแบบนี้แล้วก็มี USB USB ให้ช่องหนึ่ง อันนี้อะไรครับเนี่ย อะไรอ่ะ เจ้าของเดิมเดินสายกล้องไว้ให้นะ แต่กล้องไม่มีแล้ว เดี๋ยวเอาของร้านเราไปแล้วกัน มีระบบควบคุมการทรงตัวไฟฉุกเฉินนะฮะ เกียร์เป็นออโต้4 speed นะฮะ มี manual mode ด้วยนะ นี่เพิ่มลดเกียร์ได้นะฮะ นี่เบรกมือนะฮะทั่วไปนะฮะ ตรงกลางก็ยังสวยดูดีนะฮะ พวงมาลัย multifunction เพิ่มลดเสียงได้นะฮะ เปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้พวงมาลัยสวยเลยนะครับ นี่เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบครับ ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกันนะฮะ ปรับไม่ได้เหรอ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ลงขึ้นลงขึ้นอ่ะได้แค่ขึ้นกับลง2ทิศทาง นะ กระจกไฟฟ้า4บานนะฮะ กระจกไฟฟ้า4บานยังได้ออโต้คนขับมาบานหนึ่งนะฮะ central lock ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วอันนี้ดีมากนะครับ กระจกข้างนะฮะปรับไฟฟ้าเนาะ นี่ปรับไฟฟ้าได้นะฮะพับได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน พับมือเหมือนเดิม นะรุ่นนี้ต้องพับมือใช่ไหมไม่กล้าหักไว้ ถูกแล้วพับมือเหมือนเดิมนะฮะไฟหน้าปรับองศาได้นะฮะสูงต่ำโอเคกระจกมองหลังการโยกเหมือนเดิมนะแล้วก็ไฟมาเล็กๆน่ารักเชียว เฮ้ยนี่ซันรูฟกดผิดขออภัยอ่ะดูเลยละกันมีซันรูฟให้เท่ๆนะฮะ แบบนี้นี่ นะถ้าไม่ชอบก็ปิดได้นะแบบนี้ นะฮะนี่ปึ๊บ นี่นะฮะไม่ชอบก็ปิดไป นะไฟอยู่ตรงนี้นี่ไฟนะฮะที่บังแดดนะเป็นสีเทา นะฮะมีกระจกมาให้น่ารักน่ารักสองฝั่งนะครับเพดานสวยนะครับ ในเจนที่แล้วเนี่ยจะมีอาการประจำรุ่นคือเพดานหย่อนง่ายเวลาเจอความร้อนเมืองไทย เพดานจะตกท้องช้างแต่ว่าเจนนี้เขาเปลี่ยนวัสดุแล้ว ก็ทนกว่าเดิมนะครับดูแล้วสวยงามไม่มีอาการ เพดานหย่อนอะไรนะครับดีมาก เจ้าของเดิมให้อะไรมาบ้างครับเนี่ยมาดูแฟ้มกันเลยนะฮะมีแฟ้มให้น่ารักน่ารักเล่มเล็กๆนะฮะ แล้วก็มีคู่มือนะฮะ คู่มือเล่มกระจึ้งหนึ่งประหยัดกระดาษนะฮะ เนี่ยใครมีปัญหาสายตาเตรียมแว่นขยายไว้ด้วยนะฮะตัวกระปิดเดียวสมุดเข้าศูนย์เล่มกระจึ้งหนึ่งนะใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อย คันนี้รถบ้าน2มือนะฮะเป็นสุภาพสตรีทั้งคู่อ่ะออกรถนี่พฤษภาปี 2019 นะฮะรุ่น X นะฮะสีขาวนะฮะเครื่องยนต์ 15 ก็คือเครื่อง 1,500 นะฮะลงท้าย 3040039 ตัวถัง MMLZ แล้วก็ลงท้าย G014496 นะครับ ไมล์แท้ 60,000 โลนะฮะนี่เข้าศูนย์ตลอดนี่ล่าสุดก็เข้ามาเมื่อกุมภานี่ยังไมล์ 61,000 เดี๋ยวรอบนี้เข้า MG ราชพฤกษ์ให้นะปีผลิตครับ 2019 นะฮะป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนก็ 2019 สีขาวเดิมโรงงานนะฮะ เลขตัวถัง MMLZ ลงท้าย KG014496 เครื่องยนต์ 15S4 ลงท้าย 3040039 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 112 แรงม้านะครับ ไปลองขับกัน เครื่อง 1,500 นะครับ เกียร์เป็นออโต้4 speed ซึ่งดีมาก ค่อนข้างใช้ง่ายนะ ใน gen ที่แล้วเป็น semi auto ก็จะงงๆหน่อย แต่อันนี้อันนี้ดี เปลี่ยนมาใช้เกียร์แบบนี้แหละ โอเคเลย ออกตัวพุ่งนะเบรกยังแน่น ช่วงล่างยังนุ่ม เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบ แอร์เย็นใช้ได้ มีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะ มีกล้องนี่พวงมาลัยมันจะแน่นๆหนืดๆหน่อยนะ มันไม่ได้เบาแบบเหมือนรุ่นอื่นนะ มันจะแน่นหน่อย มันเป็น character ของเขานะ ที่เขาแบบเน้นวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูง เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นความ firm ความกระชับ จับแล้วต้องมั่นใจ คุมรถง่ายนะครับ วงเลี้ยวกันบ้างนะครับ มาดูซิความคล่องตัว ใช้ได้ วงเลี้ยวถือว่ายังแคบนะครับ กลับรถในพื้นที่แคบๆได้สบาย สบายสบายเลยเหลือๆเลยพี่น้องนี่เหวี่ยงกันอย่างนี้เลย โอเค ผมว่า น่าสนใจนะ ใครงบน้อยแสนกว่าบาท วันนี้ได้ MG3 นะฮะใหม่ 60,000 โล เดี๋ยวไปดูกันครับ ราคาเท่าไหร่ไป MG3 นะ Gen 2 ปี 2019 วันนี้ได้รองท็อปเลยนะ หรือว่ารุ่น 1.5 X Sunroof นั่นเองนะ เป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะ ดูแลรถดีทั้ง 2 ท่านเลย ราคาวันนี้บอกเลยเหมาะสำหรับคนงบน้อยอยากได้รถเก๋งเล็ก ๆ ไว้ใช้งานช่วงหน้าฝนแบบนี้นะฮะ หน้าร้าน Walk In นะฮะ เราขายเพียง 199,000 บาท ซึ่งก็ถือว่า โอ้โห ถูกมากแล้วนะฮะ แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้ราคาพิเศษลดเลยครับเหลือเพียง 179,000 บาท โอ้โหคุ้มมากเลยนะ ใครงบแสนกว่าบาท บอกเลยพลาดคันนี้ไม่ได้จริง ๆ นะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ แต่คันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์รถญี่ปุ่นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้มีwarranty เต็มระบบให้ท่านนะฮะ เรารับประกันให้เอง 3 ส่วน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ MG ให้ท่านด้วยนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยขนาดเล็กน่ารักแต่ขับสนุกสมรรถนะดีช่วงล่างแน่น บอกเลยเหมาะสำหรับใครที่งบน้อย หรือว่าเป็นคนเพิ่งเริ่มต้นหัดเล่นรถมือสองนะ อยากได้รถราคาเบาๆแบบนี้ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่าย ๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ติดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com